เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนภูมิสลอน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อออกเยี่ยมผู้ป่วยในชุมชน ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยเรื้อรัง เพื่อให้คำแนะนำในการดูแล การออกเยี่ยมผู้ป่วยแต่ละครั้งจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข พยาบาลและคนขับรถฉุกเฉิน การลงพื้นที่นอกจากให้คำแนะนำผู้ป่วยในการดูแลตัวเองแล้วเจ้าหน้าที่จะนำยาไปให้ผู้ป่วยเพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย เนื่องจากผู้ป่วยในชุมชนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน
เรามีแพทย์มาประจำที่สถานีอนามัยทุก 1 เดือนเดือนมา1เดือนละ 1 วันครับก็สามารถคนไข้ก็สามารถขึ้นทะเบียนจ่ายยาที่สถานีอนามัยได้เลย โดยแพทย์เป็นผู้จ่ายยาให้ครับ เพราะว่าปกติก่อนที่เราจะถ่ายโอนไปเราจะต้องคัดกรองคนไข้ก่อนแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าคนไข้ก็จะลำบากในเรื่องของระยะทางครับการเดินทางเพราะว่าคนไข้บางคนก็จะมีปัญหาในด้านของเศรษฐกิจไม่สามารถไปได้เลยทำให้คนไข้ไม่สามารถเดินทางไปที่โรงพยาบาลได้
ความพร้อมในการให้บริการด้านสาธารณสุขของรพ.สต.ภูมิสลอน หลังถ่ายโอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษทำให้การทำงานคล่องตัว การเพิ่มบุคลากรด้านสาธารณสุขทำให้การดูแลผู้ป่วยทำได้อย่างทั่วถึง
บริการดีหมดทุกอย่างทุกคนเลยจ้ะ
เออยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ล้างแผลก็ดี ความเว้าความจาก็ดีเบิด เพิ่นบ่ได้หายได้ขาดได้เนี่ยหมอพวกหมอใหญ่ก็ดีนี่คุณพายนี่มา ดีตลอดสิเลยล่ะ
ก็หมายถึงติดตามอาการเรา
อาการดี ล้างดี
ให้คำแนะนำดีไหม
ดี
รพ.สต.ภูมิสลอนถ่ายโอนมาสังกัดอบจ.ศรีสะเกษตั้งแต่ปี 2565 หลังถ่ายโอนได้รับงบประมาณอุดหนุนปีละ 650,000 บาท ผู้บริหารนำเงินไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงจ้างบุคลากรเพิ่ม พร้อมระบุว่าการถ่ายโอนมาสังกัดท้องถิ่นทำให้การบริหารงานคล่องตัว และสามารถกำหนดแผนบริหารงานด้านสุขภาพด้วยตัวเอง โดยเฉพาะการจ้างแพทย์มาให้บริการที่รพ.สต.สัปดาห์ละ1วันทำให้ประชาชนได้รับบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึง
ปัญหาสุขภาพแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ การที่ส่วนกลางจะดูทั้งหมดมันคงจะเป็นไปได้ยากนะครับ ที่จะ ดูได้ทั่วถึงแล้วก็แต่ละพื้นที่ปัญหาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการถ่ายโอนเนี่ยผมคิดว่า ปัญหาสุขภาพแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน ก็ให้ท้องถิ่นเขาดูแลนะครับ ซึ่งปัญหาหลักๆที่เป็นปัญหา อยากให้ท้องถิ่นดูแลก็คือปัญหาที่มันเป็นปัญหาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ ท้องถิ่นจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการป้องกันควบคุมนะครับ เพื่อไม่ให้ปัญหา มันใหญ่โตนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ
การถ่ายโอนรพสต.มาสังกัดท้องถิ่นในบางพื้นที่แม้จะยังพบปัญหา แต่ผู้บริหารรพสต.ภูมิสลอนยังเชื่อว่าการถ่ายโอนภารกิจด้านสุขภาพให้ท้องถิ่นดูแล เป็นการแก้ปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนที่ตรงจุด เพราะแต่ละพื้นที่มีสภาพปัญหาที่แตกต่างกัน จึงควรให้พื้นที่เป็นผู้จัดระบบการดูแลสุขภาพของชุมชนด้วยตัวเอง จึงจะถือเป็นการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขอย่างแท้จริงพจนี สายกระจ่าง ThaiPBS รายงาน